สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ วันนี้มีเหตุนะคะทำไมเห็นช้างเชือกเดียวอยู่กลางถนนคุณแม่จ๋ากินต้นไผ่เขาหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ วันนี้หมดเกลี้ยงเลยแน่ๆ เนื่องจากว่าพี่เย็นหลุดนะคะ หลุดแล้วจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
หาพี่เย็นก่อน
เดี๋ยวไปหาพี่ฝ้ายก่อนนะคะ ไปรับพี่ฝ้ายก่อนนะคะ ดูนะคะ เชือกขาดนะคะคุณแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไลฟ์นะคะ กล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไลฟ์นะคะ ผลไม้ช่วงเย็นนะคะ เพื่อ ขอคะแนนนะคะ ซื้อเชือกเส้นใหม่ นี่คุณแม่จ๋าเชือกขาดนะคะ เดี๋ยวเราอุ้ยนะคะ ต้นข่อยเขาเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ ดีนะคะ ไม่ไปกินของชาวบ้านเขานะคะ
เดินกลับบ้านได้ดิ
เขาจะกลับบ้านนะคะ สงสัยหลุดอยู่กับพี่ฝ้ายแหละ แต่ว่ามันเย็นแล้วจะเดินกลับบ้าน หลุดมานะคะ นี่หลุดมายืนอยู่กลางถนนเลยนะคะ พี่เย็นหลุด คุณแม่จ๋านะคะเหตุระทึกนะคะ พี่เย็นของเราหลุดปิดไฟรถมอเตอร์ไซค์ด้วย มารับพี่ฝ้ายก่อนพี่ฝ้ายดิ้นเดียวๆแล้วเดี๋ยวแม่ควานพาไปดูนะคะป่านนี้พี่ฝ้ายแบบ ดิ้นรอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูนะป่านนี้พี่ฝ้ายดื้อนะคะหาน้องแล้วนะหลุดมาจากตรงไหนเนาะ โอ้เดินมาตามทางอยู่นี่ลอยล่องลอย แสดงว่าไม่ได้กินต้นไผ่เขา มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ล่องลอยมาตามทางอยู่นะคะ รอยเชือกนะคะนี่ รอยเดินเชือกมาตามทาง โอ้เข้าแสดงว่าออกรูนี้นี่ กินไผ่เขาอยู่ ร่องรอยการกินตรงนู้นอยู่ <laughs> วันนี้พี่เย็นหลุดของเราหลุดนะคะ เชือกขาดคุณแม่ FC นะคะ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ <laughs> เย็นนี้นะคะ แม่ตาป้อนกล้วยด้วยนะคะ เพราะว่าคงต้องได้ซื้อเชือกเส้นใหม่นะคะ เพราะว่าน้องเย็นผูกเชือกนะคะ ส่วนน้องฝ้ายเนี่ยเป็นโซ่นะคะ เนื่องจากว่า มีคะแนนเนาะตอนก่อนหน้านี้นะคะ จากคุณแม่ใหม่นะคะ ช่วยเรื่องโซ่แล้วก็ไลฟ์เก็บ ผลไม้ด้วยนะคะ โซ่เส้นหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้าง มีราคาแพงนะคะ เพราะว่ามันเป็นโซ่แท้นะคะ ตัว A นะคะ แต่เชือกเนี่ยนะคะ ราคาไม่สูงแต่ว่ามันใช้การได้ไม่นานนะคะ มันผุนะคะ ไฟเอ้ย ไฟจ้า น้องหลุดทำไมไม่เรียกน้องไว้บ้างเนาะ อันนี้พี่ฝ้ายดิ้นรอ ดิ้นหาน้องแล้วนะคะ ตอน ป่านนี้ ฝ้ายเอ้ย ไม่ใช่พี่ฝ้ายหายแล้วบอก อู้นะคะ ขาดปุ๊ดเลย ฝ้ายจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าตาคน อู้นะคะ เตียนเลยตรงนี้ ไฟเอ้ยมานี่มา มาไฟมา ดิ้นหาน้องนะคะ สงสัยดิ้นหาน้องแน่ๆเลย น้องหลุด ดูพันกลมเกลียวอยู่เลยมานี่มา มาเลยมา มาเป็นมามา มานี่มามามา มาไฟมา มาเร็วมา มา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 น้องมาแล้วมาเร็ว มานี่มา อู้นะคะ ต้นไม้ตรงนี้แบบไม่เหลือหรอมานี่มา มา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  มามาน้องอยู่ทางนี้นะคะ น้องหลุดเฉยเลยโอ้ยนะคะทิ้งพี่ฝ้ายอยู่คนเดียว มานี่มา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 หาน้องมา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 เร็วมา มามา มาเร็ว เย็นทิ้งพี่ฝ้ายอยู่ คนเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขอ แกะก่อนนะคะ ลดโซ่ก่อนแป๊บนึงเฮ้าเฮ้า เฮ้านิ่งเฮ้า เฮ้า เฮ้า เฮ้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันตึงมาก โอ้นะคะ เฮ้าเฮ้า นิ่ง ขออนุญาตเด้อคุณแม่จ๋า เนื่องจากว่า ใช้มือเดียวนะคะ ไม่ถนัด เฮ้านิ่ง น้ำด้วย ก็คุณแม่ท่านใดนะคะ ได้เห็นคลิปนะคะก็แวะเวียนเข้ามาเมตตานะคะ ผลไม้นะคะให้กับน้องฝ้ายกับน้องเย็นด้วยนะคะตอนเนาะเดี๋ยวเราคงต้องไล่หาคะแนนนะคะ ซื้อเชือกให้น้องเย็น เส้นใหม่นะคะเพราะว่าเส้นที่ซื้อน่ะมันเล็กไปนะคะส่วนเส้นนี้มันผุ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว อย่าพึ่งเด้อ มันมีหนาม เดี๋ยวนะคะ ไปเลย น้ำเกาะมือ <laughs> เชือกขาดนะคะคุณแม่จ๋า คงไปอยู่ป่ากันไม่ได้ก่อนนะคะพรุ่งนี้คงได้อยู่บ้านแหละ ฮะ ถ้าวันนี้เราไลฟ์สดนะคะผลไม้ได้นะคะ ตอนแรกว่าจะไลฟ์หาคะแนน ซื้อท่อนพันหญ้านะคะวันนี้ เพราะว่าการดูแลช้างนะคะแต่ละเชือกเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะนะคะ ปัญหาแบบหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อยู่ป่านะคะ ก็อาจจะหนักหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ไลฟ์กันทุกวัน นะคะแล้วก็ไม่ได้ ไลฟ์คะแนน เพียงแค่หาอาหารนะคะเพื่อประทังชีวิตให้น้องๆเท่านั้นนะ <laughs> ตอนนี้เชือกของน้องเย็นขาดก็ต้องหาเส้นใหม่นะคะเพราะว่ามันผุนะเส้นที่ใช้เนี่ยนะคะเป็นของน้องใบบัวนะคะเป็นเส้นเก่าแม่ควานมองอยู่นะคะตอนเช้าว่า ถ้าเล่นกลเนี่ยโอ้ย <laughs> พี่ฝ้ายถ้าเล่นกลเนี่ยนะคะ ขาดแน่นอน นะคะ พูดอยู่เมื่อเช้าแต่ว่า เรายังไม่มีคะแนนที่จะ ซื้อนะคะอีกเส้นหนึ่งที่ซื้อนะคะมันเส้นเล็กนะคะแล้วมันทำเป็นบ่วงนะคะต่อกับ ตัวบิด ยากหน่อย จนแกะเอาตัวบิดมาหรือยัง ตัวบิดมันมากับช้างแล้วใช่ไหม ลูกหมุนมากับช้างแล้วบอก พี่ฝ้ายคงคิดว่าน้องอ่ะหนีพี่ไปแล้วนะคะ แต่ดีนะคะเขาไม่ออกไปกินข้าวของชาวบ้าน เขาอยู่ด้วยกัน จนเย็นนะคะสงสัยพี่เย็นอยากกลับบ้าน ขี่รถมอไซค์มานะคะวันนี้ มาเจอช้างอยู่กลางถนนงงเลยนะคะว่าเป็นเชือกไหนที่ไหนได้นะคะ เป็นของเราเองนะคะก็คือน้องเย็นนะคะพี่ฝ้าย ฝ้ายมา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  มานี่มา มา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  แวะกินไผ่มา มาไปมา เดินมาถอย ดูนะคะดูถอยน้องไปถึงไหนแล้วนุ่น ถอย มานี่มา มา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  ดูดูดู โอ้ยดีดโดนตาดูนะคะนี่โอ้ย เนาะ มามา มา แม่ไหม โอ้ยโอ้ยดู มา มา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  มานี่มา เดี๋ยวคล้องคอกันก่อนนะคะมามามาดูไม่มาอีก มา เบิงเบิงไป มา หวงกินเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่จริงๆเลย มา
มาพี่ใต้มา
ไปเลย คล้องคอกันก่อนฮะ
มานี่ มานี่
เบนมา มาแล้วนี่
มาไปมา มาไปมา
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาช้างกลับบ้านก่อนนะคะคุณแม่จ๋า แม่ควานถือกล้องด้วยอะไรด้วยนะคะมัน ไม่สะดวกนะคะ เราจะพ่วงกันไปนะคะวันนี้เพราะว่าเราได้เชือกใหม่นะคะ นี่เลย น้ำบาดขาแม่ควานด้วย <laughs> เข้าป่านะคะมันจะทุลักทุเลหน่อยเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพาช้างกลับบ้านก่อนพี่เย็นหิวน้ำแล้วนะคะเมื่อเช้าไม่ได้ทานน้ำมานะคะทานแต่พี่ฝ้าย